แหนแดงนะครับ ตอนนี้โตได้ที่นะครับ7 วัน 10 วันแล้วนะครับ แน่นเอียดเต็มกระมังครับ เราต้องตักออกซะมั้งนะครับคุณแม่จะตักออกนะครับ ตักออกมาเลยนะครับ ตักออกมาครึ่งหนึ่งเลยครับ ไม่ต้องกลัวฮะ ออกเยอะๆนะครับ ช้อนเยอะๆเลยนะครับแหนแดงบ้านสวนโชติสุวรรณจันทบุรีนะครับ คุณแม่ได้ตักแล้วนะครับ มาใส่ตรงนี้ได้เลยครับ คุณแม่ครับ นี่ครับ เรามีตะกร้าใส่นะครับ ตะกร้าเราใส่เข้าไปเลยนะครับ คุณแม่ใส่ได้เลยครับ นะครับนี่เราใส่ได้หลายกิโลแล้วเนี่ยอย่างน้อย 2-3 กิโลแล้วนะครับ ได้ทุกอันเลยนะครับ7 วันก็แน่นเอียดเลยนะครับเนี่ยข้างล่างนี่อีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่นะครับ ถ้าสนใจนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ เราส่งให้ฟรีช่วงนี้นะครับกิโลละ100 บาทส่งให้ฟรีนะครับแหนแดงสดสามารถเอาไปเพาะเลี้ยงเพิ่มเติมได้เลย หรือจะเอาไปเป็นอาหารสัตว์เป็นหัวเชื้อให้อาหารสัตว์ก็ได้ หรือจะนำไปเป็นหัวเชื้อผสมกับดินเพื่อทำเป็นปุ๋ยนะครับปลูกพืชก็จะทำให้พืชงามดีงอกงามดีนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาแหนแดงกลุ่มนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ เอาไปผสมดินปลูก ฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วฝรั่งที่ผมเตรียมเอาไว้นะฮะ2 สายพันธุ์นะครับ ที่บ้านสวนโชติสุวรรณจันทบุรีนะครับ ใช้แหนแดงผสมดินนะครับ เพื่อให้เขา มีธาตุอาหารที่ดีนะครับ นี่นะครับนะฮะข้างล่างนี่ก็อีกเพียบเลยนะครับเนี่ยแน่นเอียดเลยนะครับแน่นเอียดทุกกระถางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตักออกไปนะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตใหม่นะครับ นี่เราตักไปบางส่วนแล้วให้เขาเจริญเติบโตใหม่นะครับ โตเร็วมากนะครับโตเร็วโตเร็วมากๆเลยนะครับแหนแดงที่บ้านสวนโชติสุวรรณจันทบุรีนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ